ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยวันนี้เจ๊นุ๊กก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ เจ๊ให้เป็นเด่นที่ 8 ฟันที่ 8 ค่ะ ฟัน 8 รูด 8 นะคะสำหรับรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ฟัน 8 เด่น 8 ชุด 2 ตัว 70 71 72 80 81 82 เน้นอัดที่ 83 งวดนี้เด่นที่ 8 ฟันที่ 8 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้เจ๊ให้ 2 หางค่ะ มี 837 และ 761 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ตอนนี้เจ๊ก็ปล่อยออกมาฉบับเดียวใบเดียวค่ะ ให้เด่นที่ 8 ฟันที่ 8 นะคะ โดยปกติก็จะมีเลขความฝันอีกหนึ่งฉบับ แล้วก็เป็นชุดสายด่วนเลข 3 ตัวนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นใบเขียวเหนียวซับค่ะเด่น 8 ฟัน 8 ก็มารอลุ้นกันนะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขก็ชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ